สวัสดีกันด้วยนะคะสำหรับชาวลัคนาราศีตุลคลิปนี้จะเป็นการพยากรณ์ดวงชะตาสำหรับชาวลัคนาราศีตุลในช่วงเดือนตุลาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก และสามารถใช้ทำนายได้ทั้งลัคนาและราศีท่านใดที่มีการผูกลัคนาแล้วก็อย่าลืมใช้ตำแหน่งดาวตั้งรับเดิมเพื่อการพยากรณ์ท่านก็จะได้การพยากรณ์ที่แม่นยำยิ่งขึ้นค่ะและหากท่านใดที่ไม่ทราบลัคนาสามารถดูตามราศีได้รายละเอียดจะอยู่ใต้คลิป การพยากรณ์นี้เป็นการพยากรณ์โดยภาพรวมหากมีสิ่งใดผิดพลาดจะตรงบ้างหรือไม่ตรงบ้างก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ค่ะ ชาวลัคนาราศีตุลดาวโชคลาภดาววาสนาดาวตัวตนของท่านก็คือตำแหน่งดาวศุกร์ค่ะดาวศุกร์ได้ตำแหน่งนราอุดมเกณฑ์แล้วก็ปทุมเกณฑ์เพราะฉะนั้นหมายถึงช่วงระยะนี้เจ้าชะตามีเสน่ห์เป็นพิเศษค่ะจะทำอะไรก็อาจจะได้รับในเรื่องของจุดโฟกัสหรือว่าจุดสนใจมากเลยทีเดียวเลยนะคะรวมถึงในเรื่องของความรักด้วยเพราะว่าเรื่องของความรักก็ใช้ดาวศุกร์ในการทำนายนะคะเพราะฉะนั้นในช่วงระยะนี้หยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองได้ดีลาภผลเกิดผลประโยชน์เกิดขึ้นผู้ใหญ่เห็นความสำคัญนะคะทีนี้มาดูดาวศุกร์ที่เขาเล็งดาวเสาร์เสาร์เป็นดาวเจ้าเรือนพันธุค่ะพันธุหมายถึงความมั่นคงบ้านเรือนยวดยานพาหนะการศึกษาต่างๆพอเขาเล็งกันเขาเป็นดาวคู่ขัดโชคลาภและดาวเสาร์เขาก็ยังคงมีการพักองศาไปถึงวันที่ยี่สิบสาม ตุลาคมเพราะนั้นหากมีเรื่องอะไรที่เกี่ยวข้องกับการงานการตัดสินใจอะไรใหม่ๆหรือว่าสิ่งใหม่ๆที่จะเป็นการเริ่มต้นก็ให้ระมัดระวังในเรื่องของคนที่จะเข้ามาขัดโชคลาภหรือตัวท่านอาจจะขัดโชคลาภตัวเองก็ได้เพราะว่าดาวศุกร์เป็นดาวตัวตนทีนี้เขาเล็งกับดาวที่อยู่ในภพเรือนปุตตะลักษณะแบบนี้ก็อาจจะมีบริวารลูกหลานบุตรหลานหรือว่าคนที่ท่านดูแลอยู่เป็นลักษณะของเพื่อนร่วมงานก็ได้และมักจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่ามักจะมาขัดโชคลาภของเจ้าชะตานั่นเองค่ะ ทีนี้เรามาไล่ดูตำแหน่งดาวอาทิตย์กันก่อนนะคะดาวอาทิตย์เขาอยู่ในภพเรือนวินาศไปจนถึงวันที่ สิบแปด ตุลาคมกุมร่วมกับตำแหน่งดาวอังคาร หนึ่งถึงสาม เพราะอังคารเขาย้ายวันที่สามนะคะอังคารมาอยู่ในภพเรือนวินาศอังคารเป็นเจ้าเรือนปัตตนิเจ้าเรือนการเงินของท่านด้วยเพราะนั้นเมื่อเขากุมร่วมกับดาวลาภะในภพวินาศเป็นดาวที่ขัดโชคลาภต่อกันหรืออาจจะหมายถึงการป่วยไข้การต้องเข้าโรงพยาบาลการจะต้องรักษาตัวการเกิดอุบัติเหตุเกิดขึ้นก็ได้ในการเดินทางลักษณะแบบนี้นะคะเพราะฉะนั้นเจ้าชะตาจะต้องระวังในเรื่องของการเสียเงินกับคู่ครองคนรักคู่ค้าหุ้นส่วน partner ต่างๆหรือการเดินทางไกลของตัวท่านเองก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของอุบัติเหตุอุบัติภัยในช่วงวันที่ หนึ่ง สอง สาม และระมัดระวังในเรื่องคำพูดด้วยเช่นกัน ดาวพุธเขากุมร่วมอังคาร เขาเป็นดาวคู่วิวาทะ วิวาทะหมายถึงอาจจะมีเรื่องทะเลาะก็ได้ มีเรื่องขัดอกขัดใจกันก็ได้นะคะ แล้วอังคารเป็นเจ้าเรือนปัตตนิแบบนี้แสดงว่ามีเกณฑ์ขัดอกขัดใจกับคู่ครองคนรักกับเจ้านาย โดยเฉพาะเจ้านายฝ่ายชายนะคะ คือมีบางสิ่งบางอย่างทำให้ท่านหงุดหงิด อึดอัดลำบากใจดาวตัวตนมาอยู่ในจุดที่ก่อเกิดโชคลาภก็จริง แต่สิ่งเหล่านี้จะมารบกวนจิตใจ ชาวลัคนาราศีตุลในช่วง หนึ่งถึงสาม วันแรกค่ะ ทีนี้พอวันที่ สาม ตุลาคม อังคารเขายกมาทับลัคของท่าน อังคารทับลัคก็พินทุบาทแน่นอนค่ะ แต่ว่าเจ้าชะตานั้นก็อาจจะมีเรื่องของความเหนื่อยล้า ความอึดอัด ความหนักใจ ทั้งเรื่องคู่ครองคนรักเรื่องของคู่ค้าหุ้นส่วนการงานต่างๆค่ะ แต่อังคารเขาได้ตำแหน่งประมาทับลัคนาแบบนี้แสดงว่าใครที่ทำการค้าแบบมีหุ้นส่วนทำงานร่วมกับคู่ครองคนรัก ดาวอ่อนกำลังตัวท่าน ดาวตัวตนของท่านเป็นดาวที่มีพลังในช่วงระยะนี้ถึงแม้จะเจอคู่ขัดลาภผลก็ตาม แต่เชื่อว่าศักยภาพของท่านจะสามารถทำให้ตัวท่านเองนั้น มีในเรื่องของการทำทุกอย่างให้ผ่านพ้นไปได้ หรือเอาง่ายๆว่าในเรื่องการงานท่านค่อนข้างโดดเด่น มีเกณฑ์ที่จะช่วยเหลือคู่ค้าหุ้นส่วน มีเกณฑ์ที่จะเป็นจุดเด่นในการทำงาน มีเกณฑ์ที่จะคิดไอเดียดีๆในการทำงาน ให้ผ่านพ้นช่วงระยะเวลา หรือว่าอาจจะมีไอเดียในเรื่องของ marketing เรื่องของการตลาดส่งผลให้ธุรกิจนั้นจะต้องพึ่งพาท่านนั่นเองค่ะ ทีนี้ดาวพระพุธเขาก็ยกมากลุ่มร่วมด้วยทับลัคนาของท่านในวันที่ สิบห้า ตุลาคมได้ตำแหน่งอุจจาภิมุข แต่ว่าพระพุธยังคงมีการโคจรเร็วเดินเร็ว แล้วเขากลุ่มร่วมอังคารต้องบอกก่อนว่าก็เป็นดาวคู่วิวาทะที่ยังมาเจอกันอีกในช่วงระยะนี้นะคะ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด ระวังเป็นพิเศษค่ะ เพราะจะมีสิ่งที่ทำให้เกิดความผิดพลาดในเรื่องของคำพูด อังคารหมายถึงการตัดสินใจเร็ว เป็นดาวแห่งสงคราม เป็นดาวเรื่องของนักเลงต่างๆ ลักษณะแบบนี้นะคะ และดาวพระพุธก็เป็นดาวที่แสดงถึงความเฉลียวฉลาด เมื่อดาวพระพุธได้ตำแหน่งดีก็อาจจะเป็นเรื่องของการคิดอะไรแล้วพูดเลย หรือว่าการคิดอะไรแล้วเข้าไปยุ่งเรื่องของคนอื่นลักษณะแบบนี้ เพราะว่าดาวอังคารเขาเป็นดาวประ ดาวประหมายถึงของคนอื่น สิ่งอื่น อย่างอื่น ระวังเดือดร้อนเรื่องของคนอื่น ระวังคำพูดของเราไปพูดแล้วจะไม่ถูกใจคนอื่นเข้า โดยเฉพาะช่วงวันที่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด เพราะว่าพุธเขาเล็งราหู เขาเป็นดาวคู่ศัตรู ราหูกำลังจะย้าย แล้วเวลาเขาย้าย เขาจะทิ้งร่องรอยบางอย่างไว้ อาจจะทำให้สะเทือนจิตใจก็ได้ ราหูเป็นดาวที่ เรียกว่าเป็นดาวบาปเคราะห์แล้วก็ส่งพลังณทันทีทันใดอย่างรวดเร็ว จะไม่นุ่มนวลเหมือนดาวพฤหัสนะคะ เพราะนั้นอาจจะมีคำพูดบางอย่างที่ทิ้งท้ายเอาไว้ ใครที่ทำงานกับคู่ค้าหุ้นส่วนคู่ครองคนรักต่างๆ ลักษณะแบบนี้เป็นสิ่งที่ท่านยังคงต้องพึงระวังการสื่อสารต่างๆ พูดให้น้อยลงนะคะ ช่วงระยะนี้เชื่อว่าดวงดาวต่างๆจะเป็นจุดที่ได้รับโชคลาภเพียงแต่ช่วงระยะนี้รู้สึกเหนื่อยใจรู้สึกอึดอัดใจลักษณะแบบนี้มักจะเกิดขึ้นสำหรับท่านค่ะ ทีนี้ในวันที่ สิบแปด ตุลาคม ดาวอาทิตย์เจ้าเรือนลาภะเขามาอยู่ในบ้านของดาวพระศุกร์แล้วเป็นลักษณะของการสลับเรือนกันค่ะ และดาวอาทิตย์เขาก็ได้ตำแหน่งนิด แต่ว่าช่วงปลายๆเรียกว่าเมื่อดาวอ่อนกำลังแล้วเขาสลับเรือนกันแบบนี้เป็นอนุเกษตรสลับเรือนก็ถือว่า ดาวจะค่อนข้างแข็งแรงในช่วงตอนปลายๆนั่นเอง ระยะแรกๆช่วง สิบแปด จนถึงสิ้นเดือนก็อาจจะมีเรื่องที่ทำให้ท่านรู้สึก ล้ารู้สึกท้อลักษณะแบบนี้เหมือนเป็นลักษณะของการเริ่มต้นอะไรบางอย่างค่ะ อาทิตย์ได้ตำแหน่งนิด แต่ในดีมีเสียในเสียมีดีค่ะ เรื่องของดวงชะตาไม่ได้มีสิ่งที่แย่ๆเสมอไป เป็นลักษณะของการจะต้องไฟท์การจะต้องสู้ การจะต้องเข้าไปทำงานในกลุ่มคนมากๆ การจะต้องเข้าไปร่วมยุ่งเกี่ยวกับเรื่องของคนอื่น บางครั้งเลี่ยงแล้วเลี่ยงไม่ได้ลักษณะแบบนี้นะคะ อาจจะเป็นสิ่งที่ตัวท่านจะต้องแสดงศักยภาพในเรื่องของการทำงาน โดยเฉพาะใครที่ทำงานกับคนในครอบครัว ลักษณะแบบนี้มักมีความสัมพันธ์ได้พบเจอกับเรื่องของการต้องออกหน้าแทน รับหน้าแทนลักษณะแบบนี้ ก็ต้องระวังการสร้างศัตรูกันด้วยในช่วงระยะนี้นะคะ เพราะว่าดวงชะตาของท่านบ่งบอกในจุดที่หาเรื่องเดือดร้อนกับเรื่องของคนอื่นนั่นเองค่ะ ทีนี้ในวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม ราหูยกออกไปอยู่ภพอริ ราหูเข้ามาอยู่ในบ้านดาวพฤหัสเรียกว่าราหูทรงศีล และดาวพฤหัสได้ตำแหน่งดี ราหูเมื่อมาอยู่ในภพเรือนนี้ถึงแม้เขาจะเกเรบ้างอะไรบ้างก็ตาม และเป็นเจ้าเรือนปุตตะ บริวารลูกน้องต่างๆ สร้างปัญหา แต่เมื่ออยู่ในบ้านของดาวพฤหัสจะโดนอบรมด้วยศีลธรรม จะโดนอบรมด้วยสิ่งที่ดีงาม เรียกว่าจะทำให้ดาวราหูนั้นสงบกว่าภพเรือนอื่นนั่นเองค่ะ และเจ้าบ้านเขามาอยู่ในภพปัตตนิ ปัญหาเกิดขึ้นเพื่อให้มีการแก้ไข พฤหัสเป็นเจ้าเรือนแห่งการสื่อสาร เจ้าเรือนแห่งอริ ชาวลัคนาราศีตุลมักมีปัญหาเข้ามาให้ต้องแก้ไข พร้อมๆกับเรื่องของการต้องวิ่งเต้นบางอย่าง การต้องทำอะไรด้วยตัวท่านเองค่ะ แต่พฤหัสเขาเล็งลัคนาถึงแม้จะพักองศา พอราหูเขายกออกไป พฤหัสเขาให้โชคลาภอย่างเต็มที่ค่ะ เพราะก่อนหน้านี้พฤหัสและราหูเป็นดาวคู่โลกคู่ธรรมเมื่อกุมร่วมกันจะดีก็ดีไม่สุด จะแย่ก็แย่ไม่สุดลักษณะแบบนี้นะคะ แต่เมื่อราหูยกออกไปพฤหัสเล็งลัก เจ้าชะตามักมีในเรื่องของความโชคดี พร้อมๆกับการสื่อสารที่จะทำให้สติปัญญาสมองของท่านบรรเจิดมากขึ้นนั่นเองค่ะและในวันที่ สิบแปด ตุลาคมเมื่อดาวอาทิตย์เขามาเล็งกับพฤหัสเขาเป็นดาวคู่มิตรใหญ่ อาทิตย์ก็เป็นลักษณะของการสลับเรือน อาจจะเหนื่อยช่วงหลัง สิบแปด ไปถึงสิ้นเดือน และหลังจากนั้นตามกำลังของดาวอาทิตย์ ท่านจะมีในเรื่องของการได้คิดเกี่ยวข้องกับการตลาดใหม่ๆ เรื่องของลาภผล เรื่องของผลประโยชน์ การโยกย้าย การเปลี่ยนแปลงตำแหน่งต่างๆ จะเกิดขึ้นได้ดีสำหรับท่านนั่นเองค่ะ และพุธเมื่อเขาเล็งกับพฤหัสส่งผลให้สติปัญญาดี พุธเล็งกับอังคารก็ส่งผลให้สิ่งต่างๆ มีการทำงานร่วมกันเป็นทีมค่ะ มักได้รับการยอมรับ หรือตัวท่านมักเข้าไปทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับงานเบื้องหลัง ทำอะไรแล้วเรียกว่าปิดทองหลังพระ แต่สิ่งดีๆเหล่านั้นจะย้อนกลับมาให้กับเจ้าชะตานั่นเองค่ะและอาทิตย์ก็ได้ตำแหน่งองค์เกณฑ์ รอดพ้น โดดเด่น ตำแหน่งชื่อเสียงมาเต็ม ช่วงแรกเป็นช่วงของการเริ่มต้นก่อนค่ะ ระมัดระวังอย่างที่แจ้งค่ะ หนึ่ง สอง สาม สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด คำพูดเป็นพิเศษเลยนะคะ หากรูดซิปปากได้อะไรที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของคนอื่น ระวังจะเดือดร้อนในช่วงระยะนี้นะคะแล้วก็มาว่ากันด้วยดาวพฤหัสอีกนะคะ พฤหัสได้ตำแหน่งนาระอุดมเกณฑ์ แสดงว่าอุดมไปด้วยสิ่งต่างๆเหล่านี้ แต่เจ้าชะตามักจะรอดพ้นมีโชคชะตาดี โชคชะตายกขึ้นอีกระดับหนึ่งค่ะ พฤหัสเป็นเจ้าเรือน สหัชชะ เพื่อนฝูงเยอะค่ะ ได้พบเจอคนเยอะ ได้ติดต่อ ได้คอนแทค ได้สื่อสาร ได้เดินทาง สิ่งใดสิ่งหนึ่งไม่ได้เกิดขึ้นทั้งหมดนะคะแล้วพฤหัสก็เป็นเจ้าเรือนอริค่ะ ปัญหาก็มามากพร้อมกัน เป็นลักษณะของการเริ่มต้นคิด การเริ่มต้นทำ การทำการตลาด การหาลูกค้า การทำงาน หรือว่าการเริ่มต้นการยกย้าย การเปลี่ยนแปลงต่างๆค่ะ บริวารมักแบ่งกันมาสร้างปัญหานะคะ ก็อย่างที่แจ้ง ราหูเข้ามาจำศีลอยู่ในภพเรือนของดาวพฤหัส เพราะฉะนั้นบริวารก็มักจะโดนอบรม บริวารจากที่เคยดื้อ จากที่เคยมีปัญหา จากที่อาจจะไม่เชื่อฟังท่าน ก็จะหันกลับมาฟังท่านมากขึ้น คำพูดของท่านจะมีศักยภาพมากขึ้นนะคะ หลังจากช่วงเดือนตุลาคมไปแล้วค่ะ จะทำอะไรก็มักได้รับการยอมรับนั่นเองค่ะ ทีนี้มาดูตำแหน่งดาวพระเกตุพระเกตมาอยู่ในราศีมิถุนนะคะ อยู่ในภพเรือนสุภะ กระตุ้นเรื่องความสำเร็จเรื่องของผู้ใหญ่ แล้วก็เรื่องสิ่งต่างๆที่เกี่ยวข้องกับความดีงามของท่าน หรือบางท่านก็มีเกณฑ์ได้เดินทางไปต่างประเทศ การทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับการคอนแทคการตลาดกับการต่างประเทศลักษณะแบบนี้ยังคงเกิดขึ้นได้ดีค่ะ และเจ้าเรือนเขาก็มาอยู่ในภพวินาศ เพียงแต่เหมือนที่แจ้งตั้งแต่แรกนะคะ ระวังเรื่องการเดินทางอุบัติเหตุอุบัติภัย เรื่องอะไรที่เกี่ยวกับความลับต่างๆ หรือตัวท่านมักเข้าไปมีในเรื่องของการรับรู้ความลับของคนอื่นลักษณะแบบนี้แล้วอาจจะทำให้เจ้าตัวที่มาบอกท่าน ลังเลหรืออาจจะมีความกังวลในเรื่องของความลับที่รู้มากไปลักษณะแบบนี้นะคะ เพราะนั้นรับรู้ในบางสิ่งบางอย่าง เพราะดวงชะตาของท่านมีเกณฑ์เดือดร้อนกับเรื่องของคนอื่นนั่นเองค่ะทีนี้มาดูในเรื่องของคู่ครองคนรักกันบ้างนะคะ ดาวเจ้าเรือนปัตตนิของท่านก็คือดาวอังคารค่ะ อังคารมาอยู่ในภพวินาศ หนึ่งถึงสาม เพราะนั้นช่วงนี้ระวังปากเสียงกับคู่ครองคนรัก ระวังเรื่องของผลประโยชน์ ระวังเรื่องการเดินทาง ระวังเรื่องอุบัติเหตุ อย่าได้กลัวนะคะ ที่บอกว่าระวังก็คือแจ้งไว้ก่อน จะไม่ได้เกิดขึ้นกับทุกๆคนนะคะ เพราะว่าในหนึ่งลัคนาราศีจะมี สามสิบ องศา ท่านไปอยู่ในมุมใด เราก็มิอาจทราบได้นะคะ มีดาวดวงใดในดวงชะตาเดิม มาเล็งกันหรือว่ามากุมกันแล้วให้โทษ ท่านก็ต้องดูว่าเจ้าเรือนเขาเป็นเจ้าเรือนใดมาอยู่ในภพเรือนใด ก็อาจจะมีการหักล้างจากดีให้เป็นร้าย หรือจากร้ายให้เป็นดี ลักษณะแบบนี้ก็ได้นะคะ เป็นดวงรายบุคคลค่ะ แต่ในช่วงระยะนี้เจ้าชะตามีเกณฑ์ว่าคู่ครองคนรักอาจจะมีการเจ็บป่วยอุบัติเหตุการเดินทาง หรืออย่างซอฟต์ๆก็คือทะเลาะกันมีปากเสียงกันลักษณะแบบนี้นะคะ หรือว่าทำงานร่วมกันแล้วตกลงกันเรื่องของผลประโยชน์ไม่ได้ ตกลงกันเรื่องของการตลาดเรื่องของแนวทางความคิดไม่ได้ลักษณะแบบนี้ค่ะ ทีนี้พอวันที่สาม อังคารมาเล็งลักษณ์เป็นตำแหน่งประแสดงว่าดาวคู่ครองอ่อนกำลัง ในช่วงระยะนี้ดาวตัวตนท่านแข็งแรงต้องบอกว่าท่านมักจะต้องเป็นคนที่ดูแลคู่ครองคนรักนั่นเองค่ะ แล้วก็มีเกณฑ์ว่าจะเสียเงินกับเรื่องของคู่ จะมีเรื่องของการต้องเดินทางเสียเงินไป มีเรื่องของการเจรจาคำพูดต่างๆ ที่อาจจะมีความผิดพลาดแล้วต้องสูญเสียการเงินบางส่วนไป แต่อย่างที่แจ้งคือในดีมีเสียในเสียมีดีนะคะก็มีเกณฑ์ว่าจะได้แพลนอะไรหรือทำอะไรร่วมกันดีๆ ท่านใดที่ทำงานร่วมกับคู่ครองคนรัก มีเกณฑ์ได้จับงานใหญ่ในช่วงระยะนี้ค่ะ มีเกณฑ์ได้รับเงินก้อนใหญ่ โดยเฉพาะหลังวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมเมื่อดาวราหูยกออกไปแล้วนั่นเองค่ะ จะโล่งอกโล่งใจมากขึ้น ในดีมีเสียในเสียมีดีต้องแยกแยะให้ออกระหว่างเรื่องที่ต้องระวังกับเรื่องที่ท่านจะได้รับผลดีนะคะ ทีนี้มาดูดาวที่สถิตอยู่ในภพเรือนปัตตนิอีกครั้งค่ะสำหรับดาวพฤหัสซึ่งได้ตำแหน่งนาระอุดมเกณฑ์พฤหัสเล็งลักษณ์ในเรื่องของคู่ครองกุมร่วมราหู หนึ่งถึงสิบเจ็ด ในช่วงระยะนี้ก็ยังมีเรื่องที่แบบยังอึนๆยังแบบว่าช้าๆหน่วงๆรู้สึกว่าจะเดินหน้าก็ไม่ได้จะถอยหลังก็ไม่ได้ปัญหายังอยู่ที่เดิมลักษณะแบบนี้ แต่พอราหูเขายกออกไปนะคะเขาไปอยู่ในบ้านของพฤหัสและพฤหัสครองมาตรฐานดาวเป็นราชาโชคแสดงว่าใครที่ทำงานร่วมกับคู่ครองคนรัก มีเกณฑ์ชะตาดีจับงานใหญ่จับเงินก้อนโต มีเรื่องของการพูดคุยกันมากขึ้น แล้วก็ตัวท่านช่วงระยะนี้ถือว่าโดดเด่นมีศักยภาพ ในเรื่องของความน่าเชื่อถือในเรื่องของเสน่ห์พูดจาอะไรคู่ครองคนรักก็จะคล้อยตามนะคะถือว่าดวงชะตาของท่านก็ยังคงแข็งแรงอยู่ ส่วนสำหรับคนโสดดูดาวตัวตนประกอบด้วย ช่วงต้นเดือนก็จะอึนๆนิดนึงนะคะ แต่ว่าจะมีเรื่องต่างๆที่จะทำให้ตัวท่านนั้น มีเรื่องของการอยากเก็บเนื้อเก็บตัวลักษณะแบบนี้นะคะ อาจจะไม่อยากพูดคุยกับใคร พูดจาอะไรก็กวนเข้าไปหมดเลย หรือว่าอาจจะพูดจาอะไรแบบโผงผางทำให้รู้สึกว่าสร้างศัตรูก็ได้นะคะ ช่วงระยะนี้ก็แนะนำให้ระมัดระวังเรื่องคำพูด หากอยากมีคู่นะคะ ทีนี้ดาวตัวตนมาอยู่ในภพลาภะค่ะ ได้ตำแหน่งนรอุดมเกณฑ์ปทุมเกณฑ์ ความรักสดใสมีเสน่ห์กับคนที่ได้พบเห็นค่ะ แต่ก็ต้องระวังรักซ้อนด้วย เพราะว่าดวงดาวมาอยู่ในภพวินาศสำหรับเจ้าเรือนลาภะซึ่งดาวศุกร์ไปอยู่นะคะ อาจมีเกณฑ์ของความรักซ้อนท่านไปชอบคนอื่น หรือว่าคนอื่นมาชอบท่านในลักษณะของคนที่แต่งงานแล้ว แต่ในลักษณะของคนโสดอาจมีเกณฑ์ไปเป็นมือที่สาม หรือใครเข้ามาเป็นมือที่สามของท่านสำหรับคนที่มีครอบครัวนะคะ ก็ระมัดระวังกันให้ดี เพราะว่าจากที่มองช่วงระยะนี้เป็นช่วงที่ท่านค่อนข้างอ่อนไหว มีคนเข้ามายั่วยุ มีคนเข้ามาให้ท่านนั้นได้เลือกเฟ้นเลือกหาเยอะ ก็เลยเกิดความลังเลนั่นเองค่ะ จบกันไปสำหรับคำพยากรณ์ดวงชะตาชาวลัคนาราศีตุลนะคะสำหรับท่านใดสนใจผูกลัคนากันส่วนตัว แอดรายละเอียด คิว อาร์ Code ด้านล่าง ท่านใดสนใจที่จะร่วมทำบุญปันน้ำใจให้น้องหมาน้องแมวจร สามารถร่วมบริจาคมาได้ที่เบอร์บัญชีด้านล่างนี้ค่ะ ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังรับชมกันด้วยนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่คลิปหน้า ชาวราศีตุลต้องอดทนต่อสู้เป็นช่วงของการเริ่มต้นดวงชะตาชีวิตที่กำลังจะดีขึ้นค่ะ สวัสดีค่ะ